เพื่อนกันเกษียณ
ถ่ายไม่ติด
เออแต่เขาหายไปนานไง
หลังถ่ายพกดาวมาด้วย
เมื่อก่อนสวยเมื่อก่อนสวยเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
เขาเป็นหลานรัชลุงบุญชูดวง
นี้ผอมลงเยอะ อืม แม่แล้ว ยังสวย
ขอบคุณครับผม
เริ่มจำได้แล้วลืมเดี๋ยวก็ลุกไม่ขึ้น
ขอบคุณนอกใจครับ
วันที่13กันยาก็ให้พวงมาลัยได้ป่ะ
ทั้งที่รู้สึกได้ตล
ได้ทุกวัน
พี่ไปวันที่ 13
อด ว่านอนกอดคนที่นอกใจ
ให้ได้ทุกวันแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงน้องจบคอนแล้วอย่างเงี้ย
ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตา
รู้ป่ะเนี่ยพี่ ปิด ห้องยายพี่ ดูแลแม่ติดเตียง
ย ยังอยากให้รักยังอยู
พี่ พอลูกไปแม่ฮ่องสอนกลับมา
่
ดีนะพี่จองคอนเสิร์ตไรอัน
โกหกใจ
แล้วเวลามาแล้วใครจะดูยาย
ไป โอ้
ที่พี่ขังไว้ไง
ยหลอก
วันเนี้ย
ปิดห้องให้แกนอน
แผ่น
ที่รู้แผ่นสะดุดแผ่นสะดุด
แผ่นสะดุด
ชีวิตคู่ สองเรา
เพลงต่อไปนะคะแม่แก้รอได้เลยนะคะเดี๋ยว
ยังสุขล้น เฮ้ยกระเป๋าตังค์เขาเหรอ
จะต้อง
กระเป๋าตังค์เขาแบบนี้
แก้รอแล้วนะคะเพลงสุด
เครื่องสำอาง อะไรนะ ไว้ทาปากเครื่องสำอาง
ปากไม่แดงไม่มีแรงควักตังค์ผอ
ขอมั่ง เอาอะไร กลับมาทำไม กลับมา
ไม่มาเอาที่หนูก็ได้ที่หลังมาเอาที่หนูได้
ทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้วความหวังที่เคยเธอแท้ฉันลืมหมดแล้วไม่อยู่ในใจ
ตุ๊กพีชีพ
มันเป็นอดีตไม่คิดจะฟื้นคืนใหม่ ดีแล้วต่างคนต่างไป กลับมาทำไม ทำไม ต้อง
แสดงว่าคุณมีประวัตินะคุณมี
ลา
ประวัติกับเพลงนี้คุณต้องมีอะไรกับเพลงนี้คุณทุก
ฮะ สาวงามพิจิตร เอาไป ถ้าอื่นอาจจะไม่เข้าใจแม่เขาชอบเพลงสาวพิจิตรมากวันนั้นบ่นอยู่ไป14,000นั่นแหละหนูรู้ไง นะครับต้องตอบโจทย์ผู้บริโภคเวลาทำอะไร มีการสั่งห้างด้วย
แม่แก้บอกแบงค์พันไม่พอไง
โอ้นางสา วสกาขอสาน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ตกไม่เข้าเลยซ้ายขวาไม่เหมือนกันเลย เอาใหม่นะ ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์
เออไปเออไป
มา ตอนนี้จักรแลเริ่มแฉะแล้วเริ่มร้อนแล้ว ตามหัวใจมาเพิ่มนะทั้งวันแล้วมา สุดท้ายนะไม่สุดท้ายนะ ร้องอะไรนะ
สาบแล้ว
ลืมร้องเพลงเยอะจัด สาบสาบแล้วไม่ขอ รักใครไปมองคิดครองเป็นคู่ ทุกวันนี้อยู่กลั้นกลืนน้ำตาตกน้ำใครร้องได้นี่ไม่เด็กแล้วนะ ใช่ว่า
สาวพิจิตรยังไม่ได้ออกไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่สาวแล้วนะ
สาวพิจิตรยังไม่ได้ออกเลยไหม
เกิดมาที่ลานเต้าแต่ประหารดวงใจ ใช้จิตคิดไปมองไม่
ไม่เขาควักแบงค์พันแล้วกลับมาเปลี่ยนเป็นแบงค์ร้อย
เห็น ขอบคุณครับ สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง ไอ้หนุ่มหวางทองลงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา
ถือกระเป๋าตังค์ไปแล้ว
ตาแล้วใจให้คิดเขายุแล้ว2,000 น่ะ
พอช่วยเปิด
แต่ไม่ได้ว่าอะไรนะเขายุแล้วเดี๋ยวจะเสียหน้าเขายุเลย ยอม รักเธอตลอดนี้อย่าฝากชีวิตอย่าคิดหมายปอง สาวเอ้ย
แกรอ200ขอบคุณแม่สุทินีนะคะ
ขอบคุณครับเปิดถูกรางวัลที่หนึ่งนะโอเคเมื่อวานผมจัดมาแล้ว2 ใบไก่เอโปรเนี่ย ปั๊มเนี่ย ขอบคุณครับ
ไม่เมื่อวานเราก็ไปซื้อรางวัลที่หนึ่งที่เพชรบุรีกัน
ขอบคุณครับ ไปก่อนเจอกันครับ รางวัลที่หนึ่งที่แม่เหรอ
เออ
งวดที่เท่าไหร่ กี่งวด